สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Cat5 ทีครับ วันนี้ผมก๊อฟทีแมนนะครับ จะแนะนำวิธีการใช้ Xbox Gaming Bar ตัวช่วยบันทึกหน้าจอขณะเล่นเกมใน Windows 10 ครับ ก็มีหลายคนนะครับที่ใช้งานอยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะยังไม่เคยใช้งานนะครับ มาดูวิธีการใช้งานและตั้งค่ากันดีกว่าครับ เริ่มต้นต้องบอกว่าฟังก์ชันนี้มันอยู่ใน Windows นะฮะ แล้วคุณสามารถกดแล้วใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการแรกผมอยากแนะนำก่อนให้คุณรู้จักฟังก์ชันก่อนนะครับ กดปุ่ม Windows นะในตัวของคีย์บอร์ดนะครับแล้วกด G มาเกิดหน้านี้ขึ้นมานะครับ หน้านี้นะครับจะเห็นเลยนะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็คือในส่วนของซ้ายมือนะครับในส่วนของ Capture เนี่ยมันสามารถกด Capture ฟังก์ชันตัวนี้มันจะบอกเลยว่าคุณต้องกดอะไรนะครับปุ่มอะไรนะครับอันนี้ในการ Record นี่คือคร่าวๆนะครับมันจะมีฟังก์ชันนี้กดนะครับต่อมาให้เลือกของตัว Audio การปรับ volume เสียงการปรับ sound คุณสามารถปรับได้ในเรื่องของลำโพงนะครับการปรับ Audio เสียงนะครับตัวไมค์นะครับคุณใช้ไมค์แบบไหนนะครับตอนนี้อยู่นะครับมันก็สามารถเช็คได้เรื่องของ performance นะครับอันนี้ก็คือ performance ของเครื่องคุณขณะใช้งานนะครับอันนี้กดดูได้นะครับขณะเล่นเกมแล้วคุณก็กด Windows G ขึ้นมาคุณจะกดดูได้หมดนะครับว่าคุณเซตอะไรไว้อยู่ อีกฝั่งหนึ่งเป็นเรื่องของ Sign in Xbox ครับก็คือคุณมี user ของ Xbox เนี่ยคุณสามารถใช้งานได้ แล้วก็เรื่องของเกมที่เขา recommend นะครับให้ใช้งานนี่คือคร่าวๆนะครับขยับขึ้นมาข้างบนครับข้างบนจะมีtab bar อันนี้จะเป็น tab bar ให้คุณกด setting ครับกด setting คุณจะเห็นว่ามันจะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมนะฮะอันนี้ดูเข้าไปดูนะครับ account คุณสามารถใช้กับ Twitch Spotify นะครับใส่เข้าไปนะครับ sync กับ account ในส่วนของ Xbox ต่อมา อันนี้ก็คือที่ผมกำลังแนะนำอยู่เมื่อกี้ก็คือเรื่องของการกดฟังก์ชันที่ใช้งานนะครับคุณสามารถกดดูได้ว่ากด Windows แล้วก็กด G ก็จะเป็นหน้านี้คือหน้าเมนูนะครับแล้วก็เรื่องของการกด Capture Screen นะครับก็คือกด Windows Alternate Print Screen ก็คือ Capture หน้าจอเวลาถ่ายรูปนะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของการ Record นะครับแล้วก็ในส่วนของการ Start แล้วก็ Stop นะครับผมใช้ในส่วนของ Windows Alternate R นะครับในการ Start Stop Record นะครับจริงๆ ฟังก์ชันพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะคือเพิ่มปุ่มเปลี่ยนปุ่มเป็นฟังก์ชันเราได้ ถ้าเรางงๆกด Reset ครับง่ายสุดครับนี่คือหน้าจอเมนูที่เวลาเรากดเข้ามาดูฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับนอกจากตรงนี้แล้วนะครับเรามาลอง test กันดีกว่าว่าเขา record หน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูคร่าวๆก่อนนะวิธีการก็คือกดไปที่เกมนะครับนี่คือเกมกดเริ่ม start เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ คือมันไม่สามารถ capture หน้าจอได้เราต้องถ่ายเอานะครับเพราะว่า capture หน้าจอในส่วนของโปรแกรมอื่นไม่เห็นตัวฟังก์ชันพวกนี้ขึ้นมา มาถึงตัวนี้แล้วให้กดอะไรครับ Windows Alternate R คุณจะเห็นตรงมุมนี้นี่คือมุมที่เขาบอกว่าเขา record อยู่เห็นไหมฮะนี่คือเริ่ม record แล้วถ้าคุณกดฟังก์ชันนี้ขึ้นมาแล้วมีปุ่มตรงนี้ขึ้นมาแสดงว่ามันเริ่ม record แล้วพอคุณเริ่ม record เนี่ยมันจะมีปุ่มอีกอันหนึ่งก็คือปุ่มไมค์ถ้าคุณต้องการพูดไปด้วยพากไปด้วยกดไมค์เปิดขึ้นมาครับมันก็จะเป็นไมค์ขึ้นมาเราพากไปได้ ถ้าเราต้องการใช้แต่เสียงในเกมอย่างเดียวก็ปิดเสร็จแล้วคุณจะอยากจะหยุดใช่ไหมครับคุณก็กด Windows Alternate R หรือเมาส์เลื่อนไปที่ปุ่มอะไรครับ Stop กดครับจากนั้นคลิปจะถูก record ไปให้คุณกดตรงนี้ฮะมันก็จะไปอยู่ที่นี่เลย คุณก็เปิดดูครับเห็นไหมฮะมาเลย นี่คือฟังก์ชันง่ายๆนะครับในการเล่นเห็นไหมฮะ นี่คือการใช้งานเริ่มต้นก่อน เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าครับว่าตั้งค่ายังไงบ้าง ครับเมื่อกี้เราดูในส่วนของการใช้งานไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าเพิ่มเติมบ้างครับ เพราะเมื่อกี้เราใช้งานแค่เบื้องต้นนะครับ เราจะต้องตั้งค่าเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ คุณต้องการ record มากกว่าครึ่งชั่วโมง ต้องการ record 2ชั่วโมง 3 ชั่วโมงทำยังไงนะครับ ก็กดมาที่ Start ครับ กดมาที่ Setting ครับ กดมาหัวข้อนี้ครับ Gaming จะเป็นหัวข้อนี้เลยครับ Gaming Bar ตรงเนี้ยเมื่อกี้เราเห็นว่า Set Keyboard นะครับ กดฟังก์ชัน กด Record ตรงนี้ต้องเปิด on ให้หมดนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ฟังก์ชันในการใช้คีย์ลัดนะครับ คุณสามารถเพิ่มเติมได้ มาดูหัวข้อต่อมาครับ ในส่วนของ Capture อันนี้นะครับที่เราจะมาคุยกัน คือ Capture เนี่ยเราสามารถตั้งเวลาได้นะครับ บางอันเนี่ยตั้ง 30 นาที ถึงสูงสุดคือ 4 ชั่วโมงเลย เรื่องของ volume เสียงในการปรับคุณภาพเสียงคุณสามารถปรับได้ด้วย frame rate ครับ คุณต้องการเท่าไหร่ 30 หรือ 60 อันนี้นะครับ คุณภาพวิดีโอ นี่อันนี้คือสิ่งสำคัญครับที่คุณต้องรู้ นี่คือสิ่งที่คุณก็ต้องใช้งาน ถ้าเกิดคุณเป็นนัก cast เกมหรือต้องการ record ให้คุณภาพสูงคุณก็สามารถตั้งได้ ในส่วนของโฟลเดอร์ก็คือเราเลือกไปด้วยว่าโฟลเดอร์ต้องการไปไว้ที่ไหนนะครับ เราสามารถตั้งได้ อันเนี้ยในเรื่องของ background record อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าคือต้องเรียนตรงว่าผมยังไม่เคยลองนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของฟังก์ชันเพิ่มเติมนะ มันก็จะบอกว่ามีการ delay 30 วิอะไรเนี้ย เรื่องของ broadcast นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ เมื่อคุณล็อกอินเข้าไปกับตัว Xbox มันก็สามารถเชื่อมต่อเป็น Broadcast ได้ด้วยนะครับ คร่าวๆ คุณก็สามารถใช้ใน Xbox Gaming Bar นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ผมเชื่อว่ามันเหมาะสมกับคนที่ชอบ cast เกมเล่นเกมนะครับ แล้วก็ประหยัดเรื่องของ performance เครื่องด้วย ถ้าว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับ และถ้าชื่นชอบคลิปแนะนำเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Catch5 IT ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปกับ Catch5 IT ครับ